นี่มาขึ้นวงของพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าที่สิบห้า พระพุทธเจ้าพระองค์ที่สิบห้าที่พยากรณ์พระโพธิสัตว์ของเราผู้ที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า กล่าวว่าใน มันดกัปนั้นนั่นเองคำว่ามันดกัปหมายถึงวรกัปกับที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสามองค์ พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าพระองค์ผู้นำโลก ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ทรงกำจัดอนธการคือความมืดได้แล้วก็เจิดจ้าในโลกพร้อมทั้งเทวโลก นะพระองค์ ผู้มีพระยศยิ่งใหญ่ก็คือมีบริวารมากนะ คือเนื่องจากว่า ตลอดระยะเวลาทั้งสี่อสงไขยแปดอสงไขยสิบหกอสงไขยของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์นั้น ในขณะที่ก่อร่างสร้างกุศลในอดีตที่ยาวนาน มีเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่ร่วมสัมภาระร่วมบุญร่วมกุศลกันจำนวนมาก มันเป็นผู้ที่อย่างชาติที่เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะบริวารที่ร่วมเจริญกุศลของพระองค์เนี่ยมากอันพระองค์จึงมีพระยศใหญ่ยิ่ง ครั้งพระธรรมทัสสีพุทธเจ้า ผู้มีเดชไม่มีใครเทียบพระองค์ได้ นะในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายไม่มีผู้ใดจะมี เดชคือศีลเดชแปลว่า เดชคือตบะหรือว่าความร้อนน่ะนะเรียกอำนาจเป็นต้นเนี่ยไม่มีใครเทียบกับพระองค์ได้ ขนาดว่าพระองค์เนี่ยเดชมากขนาดถึงเอาไหว้ผู้ใดไม่ได้เลยถ้าไหว้แล้วเขาศีรษะแตกเป็นเจ็ดเสียง โดยธรรมดานะยังชาติสุดท้ายเนี่ยไหว้ผู้ใดไม่ได้เลย นะเพราะว่าถ้าพระองค์นอบน้อมผู้ใดผู้นั้นจะ สมมติว่าพระองค์ไหว้น้ำน้ำก็แห้ง ถ้าไหว้โลกโลกก็สลายถ้าไหว้อากาศฝนก็ไม่ตกเหมือนกันนะนั้นพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นหลังจากตรัสรู้ก็ประกาศพระธรรมจักรอภิสมัยการตรัสรู้อริยสัจก็ได้มีแก่สัตว์จำนวนแสนโกฏ ครั้งพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสัญชัยฤาษีอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมครั้งที่สองก็ได้มีแก่สัตว์เก้าสิบโกฏ ครั้งท้าวสกะพร้อมทั้งบริษัทเข้าเฝ้าพระผู้นำพิเศษอภิสมัยการตรัสรู้ธรรมครั้งที่สามก็ได้มีแก่สัตว์แปดสิบโกฏ พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าผู้เป็นเทพแห่งเทพพระองค์นั้นทรงมีสันนิบาตประชุมพระสาวกขีณาสพผู้ไร้มนทินมีจิตสงบ คงที่นะประชุมสาวกสามครั้ง ครั้งพระ ธรรมทัสสีพุทธเจ้าเข้าจำพรรษาณกรุงสรณะ เมืองสรณะว่างั้นพระสาวกพันโกฏประชุมกันนี้เป็นสันนิบาตครั้งที่หนึ่ง ต่อมาอีกพระพุทธเจ้าเสด็จจากเทวโลกมาสู่มนุษยโลก พระสาวกร้อยโกฏประชุมกันสันนิบาตเป็นครั้งที่สอง ต่อมาพระพุทธเจ้าทรงประกาศธุดงคคุณพระสาวกแปดสิบโกฏประชุมกันเป็นสันนิบาตครั้งที่สาม สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์เป็นท้าวสักกะปุรินททะคือผู้ที่เคยให้ทานเอาไว้ในกาลก่อน ทำบุญไว้มากถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าเป็นหัวหน้าในกองการกุศล เป็นหัวหน้าในกองการให้ทานรักษาศีลเป็นต้น ก็เกิดเป็นท้าวสักกะ ท้าวสักกะก็ได้มาบูชาพระพุทธเจ้าด้วยของหอมดอกไม้และดนตรีอันเป็นทิพย์ พระพุทธเจ้าธรรมทัสสีพระองค์นั้นประทับนั่งท่ามกลางเทวดา พยากรณ์พระโพธิสัตว์ของเราว่าท่านผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้าพยากรณ์พระอินทร์เหมือนกันเนี่ยพยากรณ์ท้าวสักกะคือพระอินทร์ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตถัดจากนี้ไป หนึ่งพันแปดร้อย กัป พระตถาคตพระองค์นั้นจักอภิเนษกรมออกบวชจากกรุงกบิลพัสตั้งความเพียรทำทุกกรกิริยา พระพุทธเจ้าทุกพระองค์บอกเหมือนกันหมดว่าพระโพธิสัตว์เราจะต้องไปทุกข์ไปยาก นะต้องไปลำบากก่อนจะตรัสรู้พยากรณ์มาแบบนี้ทุกองค์เลย อย่างอะไรนะนึกถึงพระมหาโมคคัลลานะเนี่ยพระพุทธเจ้าได้พยากรณ์ท่านไว้เมื่อหนึ่งอสงไขยแสนกัปท่านมาจากนรกแล้วจะมาเป็นพระมหาโมคคัลลานะ นะจุติจากนรกมาปฏิสนธิเป็นพระมหาโมคคัลลานะเพราะอะไรเพราะอดีตท่านเป็นมารเป็นหัวหน้ามาร แผลงฤทธิ์แผลงเดชไม่ใช่น้อยทะเลาะกับพระพุทธเจ้าประจำเหมือนกัน มันอดีตนะนะแต่ว่าใครจะเชื่อว่าพญามารนั่นแหละจะมาเป็นอัครเป็นอัครสาวกข้างซ้าย หรือว่าอย่างพญามารของเราเนี่ยองค์นี้ใครจะรู้อนาคตท่านจะเป็นพระพุทธเจ้ายังไง แต่ว่าพันนิสัยมันก็เปลี่ยนแปลงกันไปถ้าหากว่ายังไม่รู้อริยธรรมยังไม่แทงตลอดอย่าไปคิดว่าจะต้องเป็นพระเอกตลอดไปเนี่ยนะบางทีก็สวมบทบาทงี่เง่าอย่างที่เรามานั่งฟังธรรมทำเป็นใจดีเนี่ยอย่าคิดว่าเอะอะโวยวายไม่เป็นนะ นะ ใช่ไหมอย่าไปคิดนะว่าใจดีทำเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดไปไม่ใช่หรอกนะนะ เฉพาะในเวทีหรอกในสภาฟังธรรมอะไรนะ มันก็อย่างนี้แหละเพราะเราก็ต้องทำใจว่าเออธรรมดาเดี๋ยวก็สวมบทนั่นบทนี่บ้างอะไรบ้างนะแล้วแต่ว่าอะไรมันสิงในใจแค่นั้นแหละ ฝ่ายพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยนะหลังจากที่พระองค์ ทำทุกรกิริยาพระตถาคตก็ประทับนั่งที่โคนต้นอชาปาละนิโครธทรงรับข้าวมธุปายาตณที่นั้นแล้วก็เสด็จเข้าไปยังแม่น้ำเนรัญชรา พระชินเจ้าพระองค์นั้นเสวยข้าวมธุปายาตที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเสด็จดำเนินไปตามทางอันดีที่เขาจัดแต่งเอาไว้ไปที่โคนโพพฤกษ์ จากนั้นพระผู้มียศใหญ่ทรงกระทำประทักษิณโพธิมันทสถานอันยอดเยี่ยมตรัสรู้ณโคนโพพฤกษ์ชื่อว่าต้นอัสสัตถะ ท่านผู้นี้คือพระอินทร์ท่านนี้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตมีพระพุทธมารดานามว่าพระนางมายาพระชนกพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสุทโธทนะท่านผู้นี้จะเป็นพระโคตมะโดยพระโคต อัครสาวกชื่อว่าพระโกริตะและอุปติสสะผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่น พุทธอุปถากชื่อว่าพระอานันทะจักบำรุงพระชินเจ้าพระองค์นี้อัครสาวิกาชื่อว่าพระเขมาและพระอุบลวรรณาผู้ไม่มีอาสวะปราศจากราคะมีจิตสงบตั้งมั่น โพพฤกษ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้นอัสสัตถะ อัครอุปถาชื่อว่าจิตตะและหัตถะอลวกะอัครอุปถายิกาชื่อว่านันทมาตาและอุตราพระโคดมผู้มียศพระองค์นั้นมีพระชนมายุร้อยปี เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ณ ท่ามกลางสถานที่ประชุมเหล่านั้นเนี่ยนะ ได้ฟังพระดำรัสพุทธพยากรณ์ของพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าผู้ไม่มีผู้ใดเสมอผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่พระองค์นั้นแล้ว เทวดาและมนุษย์เหล่านั้นก็ปลาบปลื้มใจกันว่าท่านผู้นี้เป็นหน่อพุทธางกูลเป็นหน่อของผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินสร้างบารมีต่ออีก หนึ่งพันแปดร้อย กัป เพราะฉะนั้นเทวดาในหมื่นโลกธาตุพร้อมทั้งเทวโลกก็พากันโห่ร้องปรบมือหัวเราะร่าเริงประคองอัญชลีนมัสการกล่าวว่า ถ้าหากว่าพวกเราพลาดจากศาสนาไม่ได้ทำกิจไม่แทงตลอดอริยสัจไม่ได้บรรลุมรรคผลในพระพุทธศาสนาพระนะของพระพุทธเจ้าพระนามว่าธรรมทัสสีในอนาคตการพวกเราก็จะอยู่ต่อหน้าท่านผู้นี้เปรียบเหมือนว่าถ้าเราจะข้ามน้ำพลาดจากเรือลำนี้หมายความว่าเรือคือธรรมนาวาพระพุทธเจ้าที่ช่วยเหล่าสัตว์ข้ามโอฆะสงสารก็จะถือเอาท่าน้ำข้างหลัง นะก็คือ คอยข้ามไปพร้อมกับพระพุทธเจ้าองค์หลังเรียกว่าในการท่าข้ามท่าน้ำใหญ่ฉันใดพวกเราทั้งหมดนะถ้าผ่านพ้นพระชินะศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ในอนาคตเราก็จะอยู่ต่อหน้าท่านผู้นี้ฉันนั้นเหมือนกัน พระโพธิสัตว์ผู้เป็นพระอินทร์ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าพระนามว่า ธรรมทัสสีพระองค์นั้นแล้วก็ยิ่งเลื่อมใสอธิษฐานข้อวัดให้ยิ่งยวดขึ้นไปเพื่อบำเพ็ญบารมีสิบให้บริบูรณ์ นะสร้างบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ส่วนรายละเอียดสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าธรรมทัสสีมีว่า พระธรรมทัสสีศาสดาผู้พาสรรพสัตว์ข้ามพ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรกพาข้ามจากสังสารวัฏพาข้ามจากชาติชรามรณะพระองค์นั้นมีนครเป็นที่เกิดชื่อว่าสรณะพระพุทธบิดาพระนามว่าพระเจ้าสรณะพระชนนีพระนามว่าพระนางสุนันทา พระองค์ครองคฤหัสถ์วิสัยอยู่ แปดพัน ปีมีปราสาทที่ยอดเยี่ยมสามหลัง คือ อัชระวิร อารชะวิรชะและสุทัศนะสนมนารีที่คอยปรนนิบัตินางฟ้อนเป็นต้นเนี่ยนะแต่งกายงามสี่หมื่นนางอัครมเหสีพระนามว่านางวิจิโกลี โอรสของพระองค์ชื่อว่าพระปุณณวัฒนะเนี่ยนะ พระผู้เป็นยอดบุรุษเห็นนิมิตสี่เสด็จออกอภิเนษกรมด้วยปราสาทบำเพ็ญเพียรทำอยู่เจ็ดวันนะรวบรวมโพธิญาณเจ็ดวันเป็นพระพุทธเจ้าเลยสั่งแสดงว่าสั่งสมบุญมามาก พระมหาวีระธรรมทัสสีนราสภะผู้เลิศกว่านรชน อันท้าวมหาพรหมอาราธนาแล้วทรงประกาศพระธรรมจักรณมิคทายวัน พระอัครสาวกชื่อว่าพระปทุมะและพระปุสสะเทวะพระพุทธอุปถากชื่อว่าพระสุทัตตะ พระอัครสาวิกาชื่อว่าพระเขมาและพระสัจจมานะสัจจนามา โพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้น พิมพิชาละต้นมะกล่ำเครือ อัครอุปถากชื่อว่าสุภัททะและกติสหะ อัครอุปถายิกาชื่อว่าสาลิสา และกลิสสาเนี่ยนะหรือกลิสา ชื่อแปลกๆอย่างนั้นนะ พระพุทธเจ้าผู้เสมอด้วยพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีผู้เสมอสูงแปดสิบศอกรุ่งโรจน์ ด้วยพระเดชในหมื่นโลกธาตุพระองค์งดงามเหมือนต้นสารพฤกษ์ที่ออกดอกบานสะพรั่งเหมือนสายฟ้าในนภาอากาศเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเนี่ยนะแสดงว่านี่บ่ายไปแล้วนะ ตอนเที่ยงต้องออกไปดูดวงอาทิตย์เป็นยังไงนะแต่ต้องสวมอะไรให้มันดีๆหน่อยนะเดี๋ยวตาบอด พระผู้มีพระจักษุดำรงอยู่ในโลกแสนปีพระชนมายุของพระองค์ผู้มีเดชไม่มีใครเทียบได้พระองค์นั้นก็เท่าๆกับสัตว์อื่น พระองค์พร้อมทั้งพระสาวกทรงแสดงพระรัศมีทำพระศาสนาให้ไร้มนทินดับขันธปรินิพพานเหมือนดวงจันทร์เคลื่อนจากท้องฟ้า นะเคยเห็นดวงจันทร์ยามดวงจันทร์ลับฟ้าหรือดวงอาทิตย์อัสดงคตฉันใดพระอรหันต์ทั้งหลายก็ปรินิพพานฉันนั้น พระมหาวีระธรรมทัสสีปรินิพพานณพระวิหารเกสารามสถูปของพระองค์สูงสามโยชน์ อรรถกถา มัทุรัฐวิลาสินีกล่าวถึงข้อความเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระนามว่า ธรรมทัสสีรายละเอียดว่าเมื่อพระพุทธเจ้าพระนามว่า อัฏฐทัสสี ผู้เป็นพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วอันตรกัปก็ล่วงไปแล้วเมื่อสัตว์ทั้งหลายที่มีอายุไขนับไม่ได้ ลดลงไปโดยลำดับจนมีอายุได้ประมาณแสนปี พระศาสดาพระนามว่าธรรมทัสสีผู้ทำแสงสว่างแก่โลก ผู้ให้ความสว่างทางสติปัญญา ได้เกิดขึ้นพระองค์ทำการกำจัดมลทินความเศร้าหมองมีความโลภเป็นต้นพระองค์เป็นนายกผู้นำเอกของโลก อุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นก็บำเพ็ญพระบารมีทั้งหลายบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิตจุติจากดุสิตก็ถือปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนางสุนันทาเทวีอัครมเหสีของพระเจ้าสรณะ ผู้เป็นที่พึ่งของโลกทั้งปวงณกรุงสรณะแสดงว่าพระเจ้าสรณะเนี่ยเป็นที่พึ่งของสัตว์ได้จำนวนมากเลยนะ เป็นเหมือนกับบิดาของสัตว์เป็นเหมือนกับพระเจ้าของสัตว์เลยแหละเป็นผู้ที่เคารพนับถือมาก พระองค์อยู่ในพระครรภ์กำหนดถ้วนสิบเดือนก็ประสูติจากพระครรภ์ของพระชนนีณสรณราชอุทยานเหมือนพระจันทร์เพ็ญโคจรลอดช่องเมฆในฤดูฝน จะบอกว่าเคยเห็นในในยามหน้าฝนเนี่ยนะ บางคืนถึงคืนเป็นพระจันทร์ข้างขึ้นถ้าหากว่าฝนตกเมฆบังก็ไม่เห็นดวงจันทร์ยามเมื่อเมฆหมอกปราดไป ดวงจันทร์ก็ ชัดเจนแจ่มใสเนี่ยนะเมื่อเมฆเคลื่อนไปคล้อยไปดวงจันทร์ก็สดใสฉันใดพระองค์ก็ฉะนั้นยามเมื่อประสูติมาแล้วก็รุ่งโรจน์ เมื่อพระมหาบุรุษพอประสูติจากพระครรภ์พระชนนีเท่านั้นโวหารการว่ากล่าวที่ไม่ชอบธรรมและศาสตร์และคัมภีร์ที่กล่าวด้วยเรื่องอธิกรณ์หรือเรื่องไม่เป็นเรื่องทั้งหลายก็เสื่อมหายไปเองแล ไม่มีการพูดถึงสิ่งที่ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปเรื่องราวเลอะเทอะเละเทะอะไรทั้งหลายไม่มีเลยมีแต่การดำรงอยู่ในการกล่าววาจาที่ชอบพูดสัมมาวาจากันทั้งนั้น นะนี่เป็นบุญของพระองค์พระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ประเภทกลุ่มวิริยาธิกะสร้างบารมีมามากเลยนะ พันก็ทุกคนในยุคนั้นก็มีการกล่าวธรรมพวกเดียรถีมิจฉาทิฏฐิหายากขนาดเรื่องราวไม่เป็นเรื่องยังไม่มีเลย ด้วยเหตุนั้นในวันเฉลิมพระนามของพระองค์พระชนกชนนีพุทธบิดาพุทธมารดาเฉลิมพระนามว่าธรรมทัสสีผู้เห็นธรรมแล้วก็มีการมีแต่การกล่าวที่ชอบธรรม พระองค์ครองคารวาสวิสัยอยู่ แปดพัน ปีมีปราสาทสามหลัง อารชะวิรชะและสุทัศนะมีพระสนมนารีสองแสนสองหมื่นนางมีพระนางวิจิโกลิเทวีเป็นประมุข พระโอรสของพระองค์ปุณณวัฒนะของพระนางวิจิโกลิเทวีสมภพคือประสูติออกมาพระมหาบุรุษก็เห็นนิมิตสี่ทรงเป็นสุขุมารชาติอย่างยิ่งเหมือนเทพกุมารเสวยสมบัติเหมือนเทพสมบัติ พระองค์นั้นได้ลุกขึ้นในยามกลางนะคือหมายความว่าคล้ายๆกับพระโพธิสัตว์นะพอได้เห็นหน้า เอ่อเห็นหน้าลูกแล้วก็จะต้องออกบวชแต่ว่าออกบวชในตอนกลางคืนพระในยามกลางมัชฌิมยามประทับบนที่สิริสายาตเห็นอาการอันวิวิการหมายความว่าวิปริตแปรเปลี่ยนของเหล่าสนมที่หลับไหลก็เกิดสังเวช มีความคิดที่จะออกมหาภิเนษกรมในลำดับจิตที่เกิดว่าออกบวชเท่านั้นแหละ สุทัศนปราสาทของพระองค์ก็ลอยขึ้นสู่นภาอากาศอันจตุรงคเสนาแวดล้อมแล้ว ลอยไปเหมือนดวงอาทิตย์หรือเหมือนเทพวิมาน แล้วก็ลงตั้งอยู่ใกล้โพพฤกษ์ ชื่อว่ารัตน กุระวกะต้นมะกล่ำทองเนี่ยนะได้ยินว่าพระมหาบุรุษทรงรับผ้ากาสายะที่เท้ามหาพรหมน้อมถวาย พระองค์ก็ผนวด บวชด้วยเสด็จลงจากปราสาทประทับยืนอยู่ในที่ไม่ไกลปราสาทก็ไปทางอากาศอีก ทำโพพฤกษ์ไว้ข้างหน้าแล้วก็ตั้งลงที่แผ่นดิน แม้นางสนมนารีพร้อมทั้งบริวารก็ลงจากปราสาทเดินไปชั่วครึ่งครึ่งขาวุธก็หยุดณที่นั้นเว้นสนมนารีปริจาริกาและหญิงรับใช้นางสนมเหล่าอื่นมนุษย์ทุกคนก็บวชตามเสด็จภิกษุทั้งหลายจึงมีจำนวนแสนโกฏบอกว่าพวกผู้หญิงกลับวังหมดเลยผู้ชายบวชหมดเลยนะ ผู้หญิงน้อยใจเลยไม่ได้บวชนะ ก็รักษาศีลให้ดีๆตั้งความปรารถนาเอากันแล้วกัน ครั้งนั้นพระธรรมทัสสีโพธิสัตว์บำเพ็ญความเพียรเนี่ยนะรวบรวมพุทธกรกะธรรม นะรวบรวมบารมีบุญกุศลคุณงามความดีที่จะให้เป็นพระพุทธเจ้าภายในเจ็ดวัน วันที่เจ็ดก็เสวยข้าวมธุปายาสที่พระนางวิจิโกลิเทวีถวายก็มเหสีของพระองค์ก็ไม่ได้ไปไกลสักเท่าไหร่นะก็เตรียมหาอาหารมาถวายพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็พักกลางวันเนี่ยนะหลังจากเสวยเสร็จ ก็พักกลางวันตอนเย็นก็รับหญ้าแปดกำที่คนเฝ้าไร่ข้าวเหนียวชื่อว่าสิริวัฒนะถวายก็เสด็จไปยังโพพฤกษ์ชื่อว่าพิมพิชาละต้นมะกล่ำเครือหรือมะกล่ำทองเนี่ยนะ พระองค์ก็ลาดสันทัดหญ้ากว้างห้าสิบสามศอก แทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณณโพพฤกษ์นั้นเปล่งพระอุทานว่าอเนกชาติสังสารังเนี่ยนะสำหรับผู้ที่มีบุญสั่งสมบุญไว้มากบารมีแก่กล้า ไม่ได้ทำอะไรต้องเหน็ดเหนื่อยอะไรเนี่ยตรัสรู้ได้อย่างรวดเร็ว พันประทับอยู่ใกล้บริเวณโพพฤกษ์เจ็ดสัปดาห์ก็รับอาราธนาจากท้าวมหาพรหมทราบว่าภิกษุแสนโกฏิที่บวชพร้อมกับพระองค์เป็นผู้สามารถแทงตลอดพระสัทธรรมได้ก็เสด็จหนทางสิบแปดโยชน์ในวันเดียวเท่านั้นก็ถึงอิสิปตนะเนี่ยนะ อันภิกษุเหล่านั้นแวดล้อมพระองค์ก็ประกาศพระธรรมจักรณอิสิปตนะนั้นอันนี้เป็นอภิสมัยครั้งที่หนึ่งมีภิกษุแสนโกฏินะเพราะว่าผู้ที่ออกบวชตามเนี่ยมากมาย ก็อย่าลืมว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่สั่งสมบุญบารมีเนี่ยนะสะสมรวบรวมบริวารมานานยาวนะตั้งสิบหกอสงไขยเนี่ยมีผู้ที่ติดตามเนี่ยนะเชื่อมั่นในพระองค์ให้พระองค์เป็นผู้นำเนี่ยนะประพฤติปฏิบัติตามพระองค์เนี่ยมากมายฉะนั้นจึงมีผู้บรรลุหาประมาณไม่ได้ ในมันพระองค์จึงเล่าให้พระสารีบุตรฟังในคัมภีร์พุทธวงศ์ว่า ในมันดกัปหรือว่าในวรกัปกับที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นสามองค์เนี่ยนะ พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าผู้มีพระยศยิ่งใหญ่กำจัดความมืดมนอนธการแล้ว พระองค์ก็แสงสว่างเจิดจ้ารุ่งโรจน์ในโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก ในการที่พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าผู้มีพระเดชไม่มีที่เปรียบได้พระองค์นั้นประกาศพระธรรมจักรอันนี้อภิสมัยครั้งที่หนึ่งได้มีแก่สัตว์หรือมีแก่ภิกษุจำนวนแสนโกฏ ครั้งนั้นพระราชาพระนามว่าพระเจ้าสัญชัยในนครชื่อว่าตะคะระเห็นโทษในกาม เห็นคุณอันเกษมหรือว่าคุณที่ปลอดภัยที่เกิดจากการเจริญเนกขัมมะเจริญกุศล พระเจ้าสัญชัยก็ผนวดเป็นฤาษีคนเก้าหมื่นโกฏก็บวชตามเสด็จ คล้ายๆกับ ปุโรหิตเนี่ยนะปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล นะในปรายณวรรคเนี่ยนะปรายณสูตรเนี่ย ก็ ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลออกบวชเนี่ยนะ เรียกว่าพราหมณ์ภาวรีเนี่ยมีบริวารบวชตามตั้งหมื่นหมื่นหกพันคนเนี่ยนะ มันก็คล้ายๆเดียวกันอันนี้พระราชาพระองค์นี้ออกบวชผู้ที่เป็นบริวารก็ออกบวชตาม อย่างในชาดกเนี่ยนะชาดก เช่นว่าหัตถิปาละชาดกอโยอโยคระชาดกเป็นต้นตอนที่พระโพธิสัตว์ออกบวชนี่บริวารออกบวชตามมากมายหรือโควินทชาดกเนี่ยนะศาสดาเหล่านี้ตั้งเป็นศาสนาได้เลยนะผู้ออกบวชบรรลุตามเยอะแยะเลยโดยเฉพาะบรรลุฌานอภิญญาเนี่ยนะนี่ก็เหมือนกันพระเจ้าสัญชัยออกบวชก็มีบริวารออกบวชตาม เก้าหมื่น โกฏ ชนเหล่านั้นก็ได้อภิญญาห้าสมาบัติแปดทุกคน ครั้งนั้นพระธรรมทัสสี ศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยสมบัติของชนเหล่านั้นว่าเขาเหล่านั้นมีอุปนิสัยสั่งสมบุญพอที่จะเห็นอริยสัจตรัสรู้ตามพระองค์ได้ก็เสด็จไปทางอากาศถึงอาสมบทของสัญชัยดาบส พระองค์ก็ยืนอยู่บนยืนอยู่ในอากาศแสดงธรรมอันเหมาะแก่อัธยาศัยของเหล่าดาบสอย่างธรรมจักสุคือโสดาปฏิมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคให้เกิดขึ้นเห็นอริยสัจอันนี้เป็นครั้งที่สอง ดังที่พระองค์ตรัสว่า พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าทรงสั่งสอนสัญชัยฤาษีอภิสมัยครั้งที่สองก็ได้มีแก่สัตว์เก้าสิบโกฏ ครั้งท้าวสักกะจอมทวยเทพประสงค์จะฟังธรรมของพระทศพลจึงเข้าไปเฝ้าอันนี้เป็นอภิสมัยครั้งที่สามมีผู้ตรัสรู้แปดสิบโกฏ ที่กล่าวกันว่าครั้งท้าวสักกะพร้อมทั้งบริษัทเข้าเฝ้าพระผู้เป็นนายกพิเศษอันนี้เป็นการตรัสรู้ครั้งที่สามแล้วก็จำนวนมาก ครั้งส่วนครั้งที่พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าพระองค์ทรงบวช พระปทุมกุมารและพระปุสสะเทวกุมารกนิตภาดาต่างพระมารดาคล้ายๆกับพระพุทธเจ้าให้ใครบวชให้พระนันทะออกบวชอย่างนั้นนะนะอย่างพระพุทธเจ้าให้พระนันทะบวช อันนี้ก็เหมือนกันพระองค์ให้พระปทุมกุมารพระสุเทวะอันนี้น้องต่างแม่ทั้งนั้นเลย พร้อมกับบริวารที่กรุงสรณะพระองค์ก็ทำ สุทธิปวารณาปวารณาอย่างพระอรหันต์ท่ามกลางภิกษุแสนโกฏบวชภายในพรรษานั้น อันนี้เป็นสันนิบาตแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นครั้งที่หนึ่ง ต่อมาอีกครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกภิกษุร้อยโกฏประชุมกันอันนี้เป็นสันนิบาตครั้งที่สองส่วน ครั้งที่สามนั้นพระองค์แสดงอานิสงส์แห่งการรักษาธุดงค์ข้อปฏิบัติเพื่อความขัดเกลาณพระสุทัศนารามสถาปนาพระมหาสาวกชื่อว่าหาริตะไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะยกปาติโมกข์ขึ้นแสดงท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์จำนวนแปดสิบโกฏอันนี้เป็นสันนิบาตประชุมพระอรหันต์ครั้งที่สาม สรุปว่าพระธรรมทัสสีผู้เป็นเทพแห่งเทพแม้พระองค์นั้นทรงมีสันนิบาตการประชุมพระสาวกขีณาสพผู้ไร้มนทินมีจิตสงบคงที่สามครั้ง ครั้งพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าเข้าจำพรรษาณกรุงสรณะภิกษุแสนโกฏประชุมกันอันนี้เป็นสันนิบาตครั้งที่หนึ่งต่อมาอีกพระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกสู่มนุษยโลกเรียกว่าวันที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกหรือว่าโลกปสาธนะเนี่ยนะก็มีสาวกร้อยโกฏประชุมกันอันนี้เป็นสันนิบาตครั้งที่สองต่อมาอีกครั้งพระพุทธเจ้าทรงประกาศธุดงคคุณภิกษุสาวกแปดสิบโกฏประชุมกันนี้เป็นสันนิบาตครั้งที่สาม ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยนะเป็นท้าวสักกะเทวราชอันทวยเทพในเทวโลกทั้งสองแวดล้อมแล้วเสด็จมาบูชาพระตถาคตด้วยของทิพย์ อันนะมีของหอมดอกไม้เป็นต้น และทิพย์ดนตรีแสดงว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยนะมาพร้อมกับบริวารบริวารตรัสรู้เยอะแยะเลยพระโพธิสัตว์ก็ยังไม่ได้ตรัสรู้อะไรเพราะว่าสร้างสมบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ พระศาสดาแม้พระองค์นั้นก็ทรงพยากรณ์พระโพธิสัตว์นั้นว่าในอนาคตพระโพธิสัตว์จะได้เป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ ดังที่พระองค์ตรัสเล่าว่า ครั้งนั้นเราเป็นท้าวสักกะปุรินททะได้บูชาด้วยของหอมดอกไม้ดนตรี อันเป็นทิพย์เนี่ยนะแต่ละอย่างก็ทับสิ่งที่เป็นทิพย์นะ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ประทับนั่งท่ามกลางเทวดาพยากรณ์เราว่าอีกผ่านไปในอนาคต หนึ่งพันแปดร้อย กับท่านผู้นี้จะเป็นพระพุทธเจ้า ฝ่ายพระโพธิสัตว์ได้รับฟังพุทธพยากรณ์ของพระองค์แล้วก็เลื่อมใสอธิษฐานข้อวัดปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปบำเพ็ญบารมีสิบให้บริบูรณ์ ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระนามว่า ธรรมทัสสีศาสดานั้นมีนครชื่อที่เกิดเนี่ยนะชื่อว่าเมืองสรณะพระพุทธบิดาชื่อว่าพระเจ้าสรณะพระชนนีพระนางสุนันทา พระธรรมทัสสีศาสดามีอัครสาวกชื่อว่าพระปทุมะและพระปุสสะเถวะพุทธอุปถากชื่อว่าพระสุเนศเนี่ยนะ พระอัครสาวิกาชื่อว่าพระเขมาและพระนางสัจจนามา โพพฤกษ์ต้นไม้ที่ตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเรียกว่าต้น พิมพิชาละพระพุทธเจ้าผู้เสมอด้วยพระพุทธเจ้าผู้ไม่มีผู้เสมอพระองค์นั้นสูงแปดสิบศอกรุ่งโรจน์ด้วยพระเดชในหมื่นโลกธาตุ พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นงดงามเหมือนพญาสารพฤกษ์ที่ออกดอกบานสะพรั่งเหมือนสายฟ้าในนภาอากาศเหมือนดวงอาทิตย์เวลาเที่ยงวัน พระผู้มีพระจักษุดำรงอยู่ในโลกแสนปีพระชนมายุของพระผู้มีพระเดชที่ไม่มีใครเทียบพระองค์นั้นก็เท่านั้นพระองค์ทั้งพระสาวกสำแดงพระรัศมีทำพระศาสนาให้ไร้มนทินก็ปรินิพพานเหมือนดวงจันทร์เคลื่อนจากนภาอากาศเหมือนดวงจันทร์คล้อยลับไปเนี่ยนะ บอกว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเนี่ยนะงามเหมือนสายฟ้างดงามเหมือนดวงอาทิตย์ในยามเที่ยงวัน แสดงว่าถ้าอยากเห็นความโดดเด่นของพระพุทธเจ้าก็ดูดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันไร้เมฆหมอกฉะนั้นว่างั้นมีเดชรุ่งเรืองอย่างนั้น หรือว่าตอนที่พระองค์ปรินิพพานก็เหมือนดวงจันทร์เคลื่อนจากท้องฟ้าเนี่ยนะ ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าธรรมทัสสีดับขันปรินิพพานณพระวิหารเกสารามกรุงสารวดี ก็พระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าธรรมทัสสีก็อันตรธานหมดสูญหายดับสลายไปจากโลก วันเวลาก็ผ่านไป กลับก็ผ่านไปกลับแล้วกลับเล่า ก็ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกเนี่ยนะไม่มีเลยผ่านไปฟรีกับที่ไร้พระพุทธเจ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก กัป ไม่มีพระพุทธเจ้าเลยนะผ่านไปพันกับกัปไม่มีพระพุทธเจ้านี่แหละน่าคิดนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก กัปไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยกัปหนึ่งกัปกระดูกเท่ากับภูเขาเวปุระเนี่ยกระดูกกองโตเป็นภูเขาเป็นพันๆลูกก็ยังไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก มีหน้าเลยฟังแต่อสัตธรรมกันขนาดนั้นนะนะ ไม่ได้ฟังอริยสัจเนิ่นนานผ่านไปมันสัตว์ทั้งหลายก็สั่งสมบาปอกุศลไม่ใช่น้อย